สวัสดีครับนี่พวกโชว์ The First Channel ครับวันนี้ผมจะมาอัดเกม Resident Evil 2 นะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมาต่อกันตัว EP ที่ 5 นะฮะซึ่งวันนี้ก็คือ EP ที่แล้วก็คือแบบเราสามารถเอาตัวรอดจากไอตัว สถานีตำรวจมาได้แล้วนะก็ถือว่าดีแล้วแหละนะฮะก็ รอบนี้ก็ไม่รู้ดิมาเจอตัวอะไรแปลกๆอีกก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะก็หวังว่าจะสามารถตัวรอดได้แล้วกันเนอะ ก็เดี๋ยวคอมไบตัวนี้เป็น2สีก็พอแหละนะคือ ยังไม่สนอะไรมากเท่าไหร่นะครับคือ คงไม่ยากเลยหรอกบอสอะนะ โอเคเนอะอันนี้ก็เดี๋ยวก็วิ่งต่อไปแล้วกันแล้วเอด้าหายไปไหนเนี่ย เอด้าไม่ออกมาสักทีนะฮะคือหาเอด้าไม่เจอตั้งแต่ตัว EP ที่แล้วละนะ ทำไมให้กระสุนปืนพกอะแต่แบบก็ไม่ได้ให้เยอะมากนะก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากหรอกนะก็เกมส่วนใหญ่ก็ควรเป็นอย่างนี้แหละนะฮะคือคนที่ต้องขี้เหนียว มั้ง
No chance. You're stuck with me to the end.
ซอมบี้อ่ะไม่ใช่แบบมันตัวอะไรอ่ะมัน เอด้า งั้นผมลงไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอด้าคงตามผมมานะ โอเค
Ugh.
เอาเอด้า
Sure this is the right way?
เอาอยู่เอด้ามาเฉย
Fortunately.
น่าจะแหละโอ้อะไรอีกแล้วอ่ะ
Wait there.
บอกว่าเราอยู่ตรงนั้นนะ มัน ตัวอะไรมาแน่เลยอ่ะ โผล่มาจากน้ำโอ้มาจากฝั่งนี้เหรอนึกว่าจะมาจากน้ำ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ ลีออนออกไปจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้ โอเคได้เวลาหนีแล้วทีนี้ ยังไงเนี่ย ให้ผมหลบเหรอ ซ้ายนะ โอ้เห็นแล้วเสียวมาก
Holy shit!
นะฮะโอเคโอเคขวาขวา โอ้โหเกือบตาย อ้า เฮ้ยเฉย โอ้ตายตั้งแต่ต้นเกมเลย เอาตัวเซฟต่อ ตายเฉยนะฮะ โอ้ ข้าม cutscene เลยอันนี้คือผมขอเสียนะแบบผมขอเงียบเลยนะ โอเค อย่าตายอย่าตายโกงผมคืออย่าตายนะฮะ มันยากอะไรนักหนาเนี่ยตรงซีเนี้ย เฮ้ยอันนี้คือ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยนับด้วยกันนะแบบผมตายตรงนี้กี่รอบนะก็ ไม่ชัวร์แล้วครับว่าตายกี่รอบเนอะคือ ผมยังพยายามจริงๆอันนี้คือ จะหลบยังไงอะ
Holy shit!
โอ้มันมาฝั่งนี้เหรอโอ้เกือบ ผมขอวิ่งตรงกลางก่อนเมื่อเกือบตาย โอเคโอเคโอเคผมทำ new high ได้ผมทำ new high ได้ เอ้ยไม่ไม่ไม่อย่างนี้มันผิดปกติซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาโอ้ โอ้โอเคโอเคแกนะแกบังอาจมักเฟมเบิล <laughs> ผมจะขำทำไม
Chew on that, you overgrown son of a bitch.
ลีออนโกรธแทนผมเลย เฮ้ยคือเราไปไหนต่ออ่ะอันนี้มันมีตรงเนี้ยแบบเราต้องยิงให้มันตกลงมาแป๊บนึงเล็งไม่ได้มันติด เอาเอด้ามาเหรอได้ยินเสียงเท้า ก็ตายสองรอบนึงก็ยังดีแหละนะฮะลีออนอยู่วันนี้นะฮะ
What the hell was?
ดูละ
Just get up here.
ตะโกนเสียงแหบเลยกินน้ำรัวๆนะฮะ
Say I didn't warn you.
ก็ไม่ได้ บอกนะ
You said the virus turned people into monsters, not reptiles.
ว่าไม่ ได้เตือน เธอบอกว่าก็คุณบอกว่าไอเนี้ยแบบมัน
Point. I still made it in one piece.
เปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจนะไม่ใช่อีพวกสัตว์เลื้อยคลาน ก็ make sense แหละนะ เออ โอเคอันนี้คือยังไงต่อเนี่ย เออ นี่คือยังไงต่อเอด้า <laughs> เออ
So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who?
นี่ก็แบบ
Their own military?
พวกอัมเบล่ามันขายพวกเนี้ย
Somebody else's?
ไปให้ใครแบบ
They don't sell the monsters.
ตลาดมืดเหรอ
They sell the viruses that make them.
หรือว่าแบบ เออ กองทัพเราเห รอ
Annette is who makes the viruses.
หรือว่า
As scary as that elevator is,
เรา น่ะเขาไม่ได้ ขายพ
Annette is far more dangerous.
วกนั้นหรอกคือพวกเขาขายไวรัสที่มันทำสร้างพวกนั้นขึ้นมานะฮะ โอเคซึ่งคือตัวแอนเนตเนี่ยเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับ ก็ไม่ชัวร์นะว่าแบบเอด้าเขาพูดความจริงอะไรหรือเปล่านะก็ช่วยๆไปก่อนเถอะเขาแบบเรียกว่าเป็น FBI อ่ะนะ FBI เออเอด้าตามมาหน่อยไหม เออ โอเคไปกันเถอะ cutscene เหรอ
Definitely Williams
โอ้นี่มัน
Identify yourself.
ระบุตัวตนของคุณ
Annette Birkin.
แอนเนตเบอร์กิน
She's who we're looking for?
นี่เหรอที่ คุณตามหาเหลือเวลาไม่มากแล้ว
Not much. Need to dispose of it. We're here for the G virus.
ต้อง ว่าเรามานี่เพื่อ G ไวรัส
That's not gonna happen.
น่าจะไม่มีวันเกิดขึ้น
Oh, yeah?
ฉันเตือนคุณแล้วนะ
Hey!
ด็อกเตอร์นี่
Stop!
หยุด โอ้โหเอด้า โอ้ยลีออนโดนยิงเต็มๆเลย
You'll never get the G-virus!
พวกแกจะไม่มีวันได้ G ไวรัส โอ้ อย่างนี้ผมเชื่อละว่าเอดาไม่ใช่ว่าไอแอนเนตนี่ตัวร้ายนะฮะ
Didn't expect that from a scientist. Leon.
ลี ออน
Forget about me.
Just go.
ไม่ต้องสนผมรีบไปเถอะ
Stop her before she gets away.
ก็หยุดเธอก่อนที่แบบเธอจะหนีไปได้นะฮะ โอ้ ทำไมเอด้าไม่ใส่แว่นแล้วแบบดูโอเคกว่าแบบใส่แว่นดูเหมือนแบบพวกสายลับเลยอะ อย่างนี้ค่อยดูเหมือน FBI หน่อยนะฮะคือถ้าแบบ ใส่แว่นมันดูเหมือนสายลับจริงๆนะดูไม่เหมือนตำรวจเลยอะ
Facility.
ตอนนี้ฉันอยู่นอก
Of Annette.
อันนี้กำลังไล่ตามล่าแอนเนตอยู่นะฮะ คุยกับใครอะ
If it's not on her,
ตัวมันถ้ามันไม่ได้ อยู่
must be in the nest.
ที่ตัวเธอก็เดี๋ยวไปเอาที่เนสละกัน คุยกับใครอ่ะ แล้วก็ทำเสียงวอลได้เหมือนอยู่นะ
Extraction.
บอกว่าเดี๋ยวพอได้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเรียก extraction ไม่ใช่แบบเดี๋ยวจะถอนกำลังนะฮะ โอเคนี่คือแบบเราต้องเล่นเป็นเอด้าเหรอ
You can run, Annette, but you can't hide.
เพราะว่าแบบกระสุนผมนี้เนี่ยนะ เรียกว่าไงคือแอนเนตคุณหนีได้นะแต่ว่าคุณจะ ซ่อนจากฉันไม่ได้นะ ประโยคเด็ดนะฮะ โอเคแต่ว่าแบบกระสุนเรามีน้อยมากเลยอะนะ ต้องแบบใช้สายประหยัดกระสุนละต้องแบบเปิดโหมดประหยัดกระสุนนะฮะ อะไรอะ EMF Visualizer นะฮะคืออะไรแฮกเหรอ
Secret weapon time.
<laughs> ได้เวลาวุธลับนะฮะ ยังไงเนี่ยตอนนี้เหรอ โอเคนะฮะปึ๊บเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ overload เหรอใช่ไหม น่าจะนะครับ โอเค บึ้มระเบิด โอ้ ไม่ ใกล้ไปไหนเหรอ
Candy for coffee.
<laughs> ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่มีตัวอะไรนะเดี๋ยวผมถือปืนก่อน แบบไม่ถนัดอ่ะ เดี๋ยวเอาช็อตเข้าไปที่1ก่อนอันนี้เอาช็อตเข้าไปที่2นะครับ ในตัวนี้หน้าตาแบบดูเหมือนวอลเชอร์เลยอ่ะโอ้แมลงสาบ <laughs> เพื่อแบบเพื่อยังไม่รู้นะคือแบบผมเป็นคนที่แบบเกลียดแมลงสาบมากอ่ะนะคือ ไม่ใช่เกลียดหรอกคือกลัวแมลงสาบโอ้โหบินไปบินมา คือไม่ชอบจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องพยายามประหยัดกระสุนเนอะ โอ้อยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่โดนระเบิดได้ไงเนี่ย โอเคนะฮะ โอ้ซอมบี้โผล่มา โอเคงั้นช่างมันนะฮะคือผมบอกแล้วนะฮะว่าแบบผมจะเป็นตัว สายประหยัดกระสุนมากนะฮะ โอเค ผมเหลือกระสุนแค่9นัดไม่น่าพออ่ะอันนี้คือลิฟต์เหรอใช่ไหม โอเคนะฮะคือต้องไปไหนเนี่ย ซอมบี้เหรอ ตรงนี้ไปได้ปะโอ้ทางตันทางตันผมไปปลุกซอมบี้มา เอาโดนกัดเฉย เอด้าอย่าตายเอด้าจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ โอเคคือผมจะต้องพยายามยิงต้านไว้อะนะ อยู่ตรงไหน เออ ผมว่าผมวิ่งอ้อมตรงนี้ไปก่อน โอ้โห ซอมบี้ตกลงมา อะไรเนี่ย เร็วเจาะระบบ เออ เจาะเสร็จเร็ว ได้เวลาจุก simulator นะฮะ เออ คุณผู้หญิง โอเค stun back ไป โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ผมโดนล้ม ผมล้ม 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 โอ้โอเค คือผมมีโอกาสที่จะโดน one shot สูงมากนะครับ เออ ไม่น่าประหยัดกระสุนเลยถ้ารู้อย่างเงี้ยนะฮะ เออ ถ้าผมโดนจับนี่คือผมตายนะ โอเค รีบวิ่งรีบวิ่งขึ้นหนีนะฮะ โอ้มีแบบ save ด้วยอย่างน้อย โอ้แอนเนตแอนเนต
Got you now.
ว่าจับได้สักทีนะฮะ
Ooh.
แอนเนต
Always been good at running, Annette.
วิ่งหนีเก่งนะแอนเนตยอมรับเลย เอาแอนเนตปิดไปแล้วเหรอ โอ้ โอ้พี่บึ้ม โอ้แฮกแฮกโอ้นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ ช่วงนี้แบบฟุกนะเนี่ย เออ เร็ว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 เปิด เปิดสับคันโยกแล้วสิ ผมโดน one shot เอาอะไร อะไรวะ อ๋อผมกดผิด โอ้ผมตายแล้ว ผมตายแล้ว ผมตาย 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 เออเอากระสุน <laughs> การฟาร์มเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ เออ น่าจะต้องแฮกมา เพราะมันมีสายไฟอยู่นะฮะ เอ้ย อย่าตามดิ อยู่ตรงไหนอะเร็วเร็วโอ้ยมันไม่ได้ เอ้ย โอ้ตายเลยอะผมเกือบมากแล้วนะเมื่อกี้โอ้น่าเสียดายมากเลยอะไม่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 คือเขาบอกให้ผมเอาเป็น assist นะ คือผมจะไม่มีวันยอมนะฮะว่ามัน danger ไง ไอประเด็นตอนนี้คือแบบผม danger อยู่อะแล้วแบบมันโดน one shot อะไม่ใช่หรอก คือแบบผมดันไปพลาดไงนะ
Got it.
โอเคเนอะอันนี้ก็รีบ วิ่ง
Always been good at running.
อันนี้คือผมจำได้แล้วว่ามันต้องอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ โอเครอบนี้คือผมจะไม่พลาดซ้ำสองนะครับ แฮก
Persistent bastard, aren't you?
โอเคอ๋อไฟมันมาฝั่งนี้นี่ เอาไม่เหรออ๋อโอเคนะฮะ แล้วนี้ก็เดี๋ยวจะไปแฮกตรงนี้เนอะ เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อนนะครับ โอเค เร็ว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  open สิครับรออะไร <laughs> ไอ้ที่เกียบอันนี้คือแบบรู้นะแบบเราจะหนีรอดได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ คือต้องการของดีๆหน่อยอะแบบตอนนี้คือแบบผมเล่นไม่ไหวแล้วจริงๆคือแบบคือยังเป็นเอได้อย่างนี้ต่อไปนี่คือเอาไม่อยู่นะฮะ เออ ยังไงตอนเนี้ย เอด้าเลือดแดงเลยนะฮะ อะไรอะไอตรงนี้ เออขึ้นไปจัดการเหรอใช่ไหม เป็นไปได้นะฮะ แต่ว่าแบบเดินช้าเลยนักหนาเนี่ยคือเวลาเลือดน้อยแบบ character แบบเราจะเดินช้าไอ้ตัวนี้คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะนะ ว่ามีแอบ save ไปแล้วอ่ะโดนอะไรแน่เลยอะอย่างเงี้ยแอนเนตเหรอแอนเนตเขาหนีไปแล้วนะ ไม่น่านะครับ กระสุนแล้วก็มีอยู่นะ โอเค คือแบบผมเอาไม่อยู่นะเนี่ย <laughs> เลือดน้อยมากนะครับ โอเคก็รีบหนีก่อนเลยนะ โอ้อันนี้อะไรอะ ID wristband เหรอ ซอมบี้นี่ ID wristband นะฮะ โอ้อ้อโอ้โอ้ เฮ้ยแอนเนตเหรอ โอ้แอนเนต
Bravo.
บ้าเอ้ย
Burn me alive now.
วันนี้จะเผาฉันทั้งเป็นเหรอ
Put your filthy hands on the G.
แกจะไม่มีวันได้เอามือไปแตะจีแน่นอน
I'm not
ผมไม่ใช่ ฉันไม่ใช่แค่คนเดียวนะ ที่จะไปไอ้นี่นะฮะงั้นเธอก็ไม่มีวันตายคนเดียวโอเคงั้นผมขอแฮกก่อน เออเขามีเวลาให้ผม1 นาทีนะครับ เออโอ้นี่ไงเจอละเจอ energy source นะฮะ โอเคอันนี้คือมันไปไหนอันนี้โอเค ไอ้สามอันนี้คืออะไรอ่ะให้มัน overload เหรอ ที่ตรงนี้มันมีคันโยกอยู่นะครับ โอเคนะน่าจะอันนี้โอเค แล้วอันไหนอีกอะ เอออันนี้เหรอ โอเคโอเคโอเคทำเวลาได้ดีทำเวลาได้ดีอยู่นะฮะ บึ้ม โอเคหนีออกมาได้แล้วนะฮะ
That bitch knows what she's doing.
เกือบไม่รอดนะฮะ
Visitor clearance confirmed.
เออ
Key is authorized until
คือยังไงเนี่ย
October 1st.
แบบคือเราต้องไปถึงไหนต่อ
Before this date.
นี่คือสุดแล้วเหรอสุดทางตาแล้วนะฮะ นี่ก็อาจจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเนอะ มันมีอยู่2ประตูไงนะฮะ หวังว่าจะไม่ตายนะครับ คือเลือดแบบผมเหลือน้อยไงประเด็น คือแบบผมเหลือเลือดน้อยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ เออแอนเนตอยู่ไหนอ่ะ แอนเนตอยู่ในนี้ป่ะน่าจะนะฮะ แล้วแบบต้องไปไล่ตามจับเนอะเดี๋ยวรีวิวโอ้วิสับตามากเมื่อกี้ เออ แอนเนต เออ วะพอสักทีสำหรับ ไล่จับหนูไอ้นี่นะฮะแบบแมวกับหนู เกมอะจบแล้วแล้วคุณแพ้ งั้นก็บอกหน่อยสิ สามีคุณยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณฆ่าเขาเพื่อที่คุณจะได้ เอาเครดิตของจีไป ทฤษฎีน่าสนใจดีนะ ถ้าคุณไม่ยอมให้ความร่วมมือเนี่ย
Over my dead body.
เดี๋ยวฉัน ก็จะไปเอาโอ้ ก็จะไปเอา sample มาจากตัว Nest นะฮะ โอ้ ตกลงมาคือแบบโดนอะไรเสียบไม่ถึงตายอะเนี่ย โอ้ โอ้โดนเสียบจริงๆด้วย เอด้าโดนเสียบจริงด้วยนะฮะ ไม่น่าจะดึงไหวอะอย่างเงี้ย ตายแน่ แล้วลีออนอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้แบบฉันต้องการเขานะฮะ มีเสียงอะไรอะ แบบเสียงอะไรเมื่อกี้ เอด้า แย่แล้วนะฮะเอด้าหมดสติไปแล้วนะครับ แล้วแบบผมขอเช็คไอตัว inventory ก่อนนะปะเนี่ยเอาไม่ใช่กด pause ทำไมเนี่ย เผื่อไปกดไอ้นี่นะฮะ โอเค ลีออนรีบไปช่วยเอด้าหน่อยนะฮะ ยังไงเนี่ย เอด้านะฮะ ได้สติก็นึกถึงเอด้าอย่างเดียวเลยอะ ก็ถูกแหละนะคือเอด้าแบบนี้คือแบบซวยอยู่เนี่ยโดนเสียบอยู่ที่ขานะฮะ โอเคนะฮะอันนี้คือยังไงต่อ กระสุนกลับมาพร้อมอีกรอบหนึ่งสักทีนะฮะ
Ada?
เอด้าอยู่หรือเปล่า อ๋อแบบผมจะไปได้ยังไงเนี่ย เอด้าเธออยู่ไหนคุณอยู่ไหนนะฮะ นี่เปิดได้ปะ ลิฟต์อ้าว เอด้าเข้าทางดีๆไม่เข้า เข้าทางยากๆแปลก นี่อะไรเนี่ยห้อง save เหรอ ห้อง save กันละนะฮะ ดูซิมีของอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว เอา blue herb ออกมาเผื่อไว้ก่อนนะฮะเผื่อไว้ก่อนนะฮะ โอเคเนอะอันนี้ลงไปข้างล่างต่อนะครับ มีอะไรให้แบบผมฟาร์มหรือเปล่า ไม่น่ามีนะฮะไม่น่ามี โอเค นี่อะไรเนี่ย ปึ๊บปึ้มลงไปเรียบร้อยนะฮะ
Pleasant smell.
วันนี้มันกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบ หอมมากนะประชดแน่นอนอะอย่างเงี้ยนะฮะ เราลงมาอยู่ตรงนี้ข้างบนมีซอมบี้อยู่เมื่อกี้ผมเห็น แป๊บนึงแมปฝั่งนี้ถูกป่ะ ไม่น่านะฮะ ไปอีกฝั่งแล้วกัน นะ โอเคผมถือแมกนัมทำไม นี่ตรงไหนอ่ะ ทหารเหรอ มีทหารอยู่ตรงนี้นะฮะ อะไร USS Digital Video นะฮะเหมือนว่าแบบเขาอัดเทปไว้อยู่นะครับ โอ้ซอมบี้ ติดคิด ไม่ได้เจอติดคิดตั้งนานแล้วอะเห็นแล้วแบบชื่นใจ แบบเห็นแล้วแบบชื่นใจจริงๆนะ ไม่ตายหรอกอย่างเงี้ยนะ ผมรู้
Son of a
ตายได้ยังหัวแตกแล้วนะฮะ นี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค ยิงพลาดไป2นัด อ๋อขายหน้ามาก โอเคผมยิงพลาดไปเยอะเลยนะ นี่ไม่น่าจะตายนะอย่างเงี้ย แบบลูกซองผมเหลือ1นัดเนอะก็เดี๋ยวเคลียร์ช่องเลยกันนะฮะ หัวแตกแล้วตายแล้วแหละนะ โอเคนี่คือเราเข้าไปข้างในได้ปะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ ไม่ชัวร์นะ เข้าไม่ได้ช่างมันแล้วกันนะ โอเคนี่ผมยังไม่เอาตัวนั้นออกแล้วกันเดี๋ยวผมขอลองไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะ นี่มีตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย Lower Waterway งง นี่คืออะไร มีดเหรอ น่าสนใจเดี๋ยวผม equip ตัวมีดก่อนแล้วกันนะ โอเค แต่ว่าแบบเรื่องนี้เดี๋ยวผมไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะคือมันมีอยู่อีตรงอีกฝั่งหนึ่งคือแบบยังไม่ชัวร์นะว่าแบบมันอยู่ตรงไหนอะแบบอยากลองไปเช็คดูนะฮะงั้นเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเลียกันนะฮะโอเค นะฮะนี่ก็กลับมาจากการรีแล้วนะครับก็คือ ทางตันเนอะแบบทางตันนะฮะก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเดียวเลยอะนะก็ จะเจอตัวอะไรเปล่าแบบซอมบี้ก็ยังเฉยๆแหละแต่ถ้าแบบเจอตัวอะไรอย่างเงี้ยดิแบบไอจระเข้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งอะอย่างนั้นคือแบบเอาไม่อยู่เนี่ยคือไอ้เขาแบบเราฟุกรอบนั้นคือ เพราะไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะ ไอ้แท่งระเบิดอะนะฮะ โอเคอันนี้ก็สไลด์ลงไปนะ ฟึบ บึ้ม สกปรกมาก นะฮะ เดี๋ยวเจอตัวอะไรนะโอ้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเอาแมกนัมไปเลยผมให้ อยู่นั่นใช่ไหม งั้นแบบผมยิงกระตุกมันก่อนได้ปะ โอ้มันตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ยิงโอ้หูแตก เฮ้ยมันทิ้งอะไรลงไปอะ ตัวอะไรอะตัวอ่อนเหรอ โอ้ยตัวอะไรอะ เมื่อกี้ตัวอะไร อึดจังเลยอึดจัง เอาลูกซองไปเลยเปลี่ยนใจละ อึดจัดอะ <sighs> แบบ อึดโคตร ซอมบี้เหรอ มันออกมาได้ปะ ไม่เอาดีกว่านะฮะ แต่อึดไปไหนอะแม็กนัม2นะยังไม่พออีกเหรอ อึดเกิน ไม่เคยเจออะไรอึดขนาดนี้นะฮะ เฮ้ออึดมากนะครับ โอเค นี่ก็เปิดออกมานะฮะ
Cable car.
cable car เนอะ
Interesting.
น่าสนใจนะฮะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปช่วยเอร่านะฮะ โอเค มีอะไรอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ย เบอร์เธอหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนี้มีอะไรป่ะเนี่ย โอ้กระสุนลูกซอง ได้สองแล้วพอดีเลยนะฮะ โชคดี โอ้ ไอตรงนี้นี่ตรงนี้แบบอเน็ตอ้าวไม่ใช่เหรอ นึกว่าไอ้นี่นะฮะ ดูผิดนะครับ โอเค โดดมาปึ้ม โดดรัวๆนะครับ โอ้ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร แบบเสียงโหยหวนมากเลยนะฮะ
I don't like the sound of that. Come on.
เอด้าอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เอด้าอยู่นี่ไงข้างล่างนะฮะ
Ada.
เอด้านะฮะ เสียงอยู่ฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ อันตรายไป
I'm coming, Ada.
อย่างเงี้ยนะฮะ นี่แอบ save ด้วย อันนี้ได้แผนที่มาแล้วนะครับ นี่อะไรกระสุนปืนพกเนอะ ได้อีก8นัด ก็โอเค ก็ดีอยู่นะฮะ ตอนนี้อะไรเนี่ย Silver Company นะฮะ ไม่รู้ดินะฮะ อันนี้อะไร วิดีโอนะฮะ เดี๋ยวดูหน่อยดิ คืออะไรนะครับ อะไรอะเทปนี่ใช่ไหม โอ้ อะไรเนี่ย ว่าได้โปรดขอร้อง ได้โปรดหยุด หยุดขอร้อง โอ้ no ไม่ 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 อย่า อยู่นี่ ไอ้บ้า ไม่ อย่าทำร้ายเขา อย่าทำร้ายเขา ตัวอะไรอ่ะ ตายแน่เลยอ่ะ
Virus.
ไวรัสมันน่าจะหลุดออกมาแน่เลยอ่ะนะฮะ อย่างนั้นอ่ะนะฮะงั้นก็ประมาณนี้นะฮะ ไหนๆก็แบบอยู่ในห้อง save มานะ ก็จบคลิปนี้กันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ